On your screens and on the laptop over there, some pictures and some video.
หลังจากชมรายการตอนเรียนรู้ชุมชนสัมพันธ์จากการท่องอินเดียไปแล้ว ชุมชนแห่งการเรียนรู้ขนาดย่อมก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ประกอบด้วย ท่านแรก ดร.ฉัตรวรรณ ลัญฉวัฒนากร อาจารย์ประจำสาขาวิชาประถมศึกษา ภาควิชาหลักสูตรและการสอน คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านที่ 2 ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมพร อสัมภินพงศ์ อาจารย์ประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม และสุดท้าย นางสาวกนิชาสุจริต นิสิตชั้นปีที่ 5 สาขาวิชาประถมศึกษา เอกไทยสังคม คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ที่หนูเห็นคือในวิดีโอเนี่ยโครงการนี้จะเป็นโครงการที่นำเด็กที่มีพรสวรรค์แล้วก็เด็กที่มีความสามารถพิเศษมาเข้าร่วมโครงการนะคะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาปรับใช้ในประเทศไทยถ้าครูใช้แนวทางนี้ในการจัดการเรียนการสอนปกติอะค่ะจะสามารถทำได้ในรูปแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรมในวิดีโอเนี่ยมันจะสะท้อนกับหลักสูตรในเรื่องของการพัฒนาทักษะสมรรถภาพทางด้านการคิดวิเคราะห์ของเด็ก ตัวพี่เองเนี่ยก็ถือว่าประจำชั้นในระดับป .5 ป .6 นะคะ ก็เด็กป .5 ป .6 น่าจะสามารถที่จะดูรูปภาพรูปของงานแต่งงาน แล้วก็วิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์ในชุมชนของเขา ความสัมพันธ์ในครอบครัวของเขาได้ ไม่จำเป็นที่ต้องนำมาเฉพาะกลุ่มที่เด็กที่มีพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว
อื
ค่ะ เด็กปกติก็น่าจะนำกิจกรรมอย่างเงี้ยมาใช้ได้
ม ค่ะ
ก็เห็นด้วยนะคะกับอาจารย์จ๋าถ้าเห็นสังเกตเห็นคำคำหนึ่งที่เป็นคำสำคัญในวิดีโอก็คือคำว่าชุมชนสัมพันธ์
ค่ะ
หรือเขาใช้ community cohesion ใช่ไหมคะคำนี้จริงๆคือถ้าเป็นการเรียนการสอนมันค่อนข้างเป็นนามธรรมนิดนึง ชุมชนสัมพันธ์มันคืออะไรมันก็คือการที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยเขาเข้าใจว่าความแตกต่างในสังคมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยจะต้องดำรงอัตลักษณ์หรือว่าความเป็นตัวของเขาท่ามกลางสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นสิ่งที่หลากหลายที่อยู่ในสังคมเนี่ยเขาต้องยอมรับทั้งคนอื่นที่ไม่เหมือนเขา และรวมถึงดำรงสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาไว้ด้วยอันนี้ค่อนข้างเป็นนามธรรมที่จะสอนยังไงให้เด็กนักเรียนประถมเข้าใจ แต่จริงๆแล้วเด็กป.5 ป.6 เนี่ยเรียนได้ถ้าใช้วิธีอย่างคุณครูในวิดีโอใช่ไหมคะเพราะว่า
เรียนได้ ใช่ค่ะ
อืม
เขาใช้การถ่ายวิดีโอมาจากการไปท่องเที่ยวที่อินเดียใช้ภาพนั้นแหละที่แสดงถึงความขัดแย้งแตกต่างกันระหว่างคนระหว่างชนชั้นมาให้นักเรียนดูมันเลยกลายเป็นว่าเปลี่ยนสิ่งที่เป็นนามธรรมไปสู่รูปธรรมเด็กก็เข้าใจมากขึ้นจากภาพที่ได้เห็น
อืม ซึ่งกิจกรรมง่ายๆแบบนี้บางทีเราอาจจะมองผ่านแล้วก็ข้ามมันไปแค่ในวิดีโอเห็นไหมคะแค่ดูรูปหนึ่งรูปรูปแต่งงานรูปความขัดแย้งแล้วก็วิเคราะห์ความจริงเราเอารูปเนี่ยนะมาถกกันมาอภิปรายกันในห้องเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สะดวกเร็วแล้วก็กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์อันเนี้ย
อื ม เร็ว อืม
คิดวิเคราะห์สำคัญที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ
หรือพาลงพื้นที่จริงก็ได้ใช่ไหมคะนอกจากให้ดูภาพหาชุมชนอื่นๆที่อยู่ใกล้โรงเรียนโรงเรียนตั้งอยู่ในชุมชนนั้นแล้วพาเด็กลงไปจริงไปมีประสบการณ์ตรง
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าอย่างวิดีโอเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์รองใช่ไหมคะถ้าประสบการณ์ตรงได้ก็จะยิ่งดีมันก็จะทำให้เขา
อืม ก็ดี
เข้าใจ concept หรือว่าแนวคิดของเรื่องชุมชนสัมพันธ์ได้ดี
ใช่ ค่ะ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยสมมุติว่าหลังจากที่เราออกไปสำรวจชุมชนแล้วเงี้ยค่ะเราควรมีอะไรที่แบบกระตุ้นความคิด
คิดสร้างสรรค์มากกว่า
มากกว่ารายงาน
เอ่
รายงาน
ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีความคิดว่าน่าจะทำเป็นอะไรได้บ้างไหมคะ
น่าจะเป็นในส่วนของพี่อาจจะเป็นประเด็นคำถามให้กับนักเรียนดีกว่าว่าเช่น
อื ม
อันที่หนึ่ง สังเกตอะไรบ้างเป็นคำถามที่กว้างๆแล้วให้นักเรียนออกมาในครั้งต่อไปมานำเสนอในคลาสแล้วก็พูดกัน ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
ก็อย่างในวิดีโอนะคะคุณครูก็ให้เด็กดูวิดีโอเสร็จแล้วอภิปรายเปิดประเด็นใช่ไหมคะอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ผลงานที่เป็นชิ้นงานแต่มันก็เป็นภาระงานอย่างหนึ่งที่เด็กแสดงความสามารถเชิงประจักษ์ใช่ไหมคะว่าเด็กเขาเข้าใจเขาสะท้อนประเด็นได้เขาคิดวิเคราะห์เป็น
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช
จึง่สามารถที่จะตอบประเด็นปัญหาที่ครูเปิดประเด็นคำถามไว้ให้
ฟังอาจารย์แล้วหนูแบบแอบมีคิดว่าแบบเออถ้าเกิดสมมติว่ากลับมา
ค่ะ
ค่ะ
เอาแบบพื้นๆก่อนนะคะ
ค่ะ
เป็น mind mapping ที่แบบเออสรุปความคิดก่อนแล้วเราก็สร้างเป็น
อืม
mind mapping ใหม่ขึ้นมาว่าเออถ้าเกิดแบบชุมชนหนึ่งแบบสำคัญควรมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาคิด
อืม
หรือแบบการพัฒนาชุมชนในอนาคตจะเป็นอะไรได้บ้างอย่างนี้
อืม
คิดว่าใช้ได้ไหมคะอาจารย์
ได้เลยค่ะแล้วสิ่งสำคัญคือครูเนี่ยเขาจะต้องรอคอยคำตอบ
ค่ะ
คำถามของครูเนี่ยต้องเก่งเนอะนะคะอาจารย์หมายคะต้องเฉียบพอสมควรที่จะกระตุ้นให้เด็กคิดแล้วก็รอคอยจนกว่าเด็กจะได้ข้อสรุปของตัวเองโดยที่ไม่บอกว่า
ใช่ค่ะ
อืม
สิ่งใดถูกสิ่งใดผิดอันเนี้ยสำคัญมากเลย
ใช่
แต่ว่าเราจะมีข้อจำกัดเรื่องเวลาในการรอคอยคำตอบด้วยหรือเปล่าคะแล้วก็ข้อจำกัดของความสามารถในการตั้งคำถามเพราะว่าตอนหนูฝึกสอนเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกเหมือนกันว่าเออต้องแบบตั้งคำถามให้เด็กคิดนะบางทีอาจารย์ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นคำถามปลายปิดอย่างเงี้ยค่ะไม่ควรถามอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถาม อืม อื
แล้วการรอคอยคำตอบมันก็ใช้ระยะเวลาอย่างเงี้ยจะเป็นปัญหาหรืออะไรมีแนวทางแก้ไขอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ม สำห รับเด็กประถมนี่นะคะคำถามเนี่ยทำไมนะ อะไรนะ ลองดูซิ
อื
ลองคิดซิลูกใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆตอบคำถามสั้นๆแบบนี้ค่ะจะค่อยๆกระตุ้นซึ่งนักเรียนป
ม
.1 ป .2 ป .3 คงจะตอบอะไรไม่ได้เยอะ
ค่ะ
เราอาจจะต้องมีคำที่จะตอบเล็กๆน้อยๆให้เขาบ้างให้เขาเชื่อมโยงต่ออะไรเงี้ย
อืม เป็น keyword เป็นแนวทางอืม
เป็นคีย์ใช่ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดป .5 ป .6 เราน่าจะเปิดกว้างได้แล้ว
open ได้อืมค่ะ
ต้องดูอยู่ที่ระดับความสามารถของเด็กด้วยแต่ถ้าเกิดมัธยมเนี่ยสบายมากเลย
ค่ะถ้าเห็นในวิดีโอคุณครูก็จะ
ได้
มีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่นักเรียนอาจจะเงียบใช่ไหมคะแล้วก็
อืม
อืม
คนที่ตอบก็ต
อืม
อบเยอะคนที่ไม่ตอบก็ไม่ตอบเลย
โอ้ใช่ ใช่
คุณครูเขาจะมีเทคนิควิธีใช่ไหมคะในการนำเรียนพาเรียนใช้คำถามปลายเปิดทำไมอย่างไรหรือยกประเด็นที่มันขัดแย้งขึ้นมาแล้วให้พยายามให้นักเรียนคิด
ค่ะ อืม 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 คิด
แล้วก็อย่างที่อาจารย์จ๋าบอกก็คือ
ค่ะ
บอกให้คนที่ตอบเยอะแล้วหยุดรอฟังเพื่อนก่อนเพื่อนคนที่ยังไม่ได้พูดให้เขาแสดงความคิดเห็นเด็กที่อยู่ในมุมเด็กที่ไม่ตอบเด็กที่เงียบอาจจะมีความคิดเห็นหรือว่าประเด็นบางอย่างที่น่าสนใจอาจจะต้องให้ความสนใจกับเด็กกลุ่มนี้แล้วก็ฝึกให้เขากล้าใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าไม่ให้โอกาสเขาก็ไม่ได้โอกาสที่จะแสดงความคิดเห็น
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
น่าจะเริ่มจากการให้โอกาสมากกว่า
อืม
อาจารย์ใหม่ค่ะในสาธิตนะคะเขาจะมีกล่องเรียกหมายเรียกชื่อค่ะ
ค่ะ อ
อื
ื
ม
ม
เพราะฉะนั้นเวลาตั้งคำถามปุ๊บเรา
ค่ะ
จะเสี่ยงเซียมซี
อา
<laughs> ทุกคนจะ
<laughs> อารมณ์เซียมซ
แล้วแต่ดวง
กระตือรือร้น
ี
เราจะต้องเป็นส่วนหนึ่งในการตอบคือแบบเนาะเราอย่างนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สามารถจะมานำไปปรับ
อา
ใช่
ใช้ได้
ค่ะ
ค่ะ
ให้เด็กรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องฟังตลอดเวลา
เราต้องฟังตลอดเวลา
เราต้องคิดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะก็น่าจะ
ค่ะ
ใช่ๆ
ช่วยได้เยอะ
ชอบมากที่บอกว่าฟังตลอดเวลานะคะบางครั้งถามก็จริงแต่
ค่ะ อืมเด็ก
ฟังเขาหรือแค่ได้ยินถูก
อื
อืมถูก
ไหมคะถ้าเรา
ม
ถูก
ฟังเราตั้งใจเขารับรู้ได้ว่าเราตั้งใจฟังเขานะเรารับฟังความคิดเห็นเขาแต่ถ้าเราแค่ได้ยินมันก็เปล่าประโยชน์เด็กก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เสนอไปสิ่งที่แสดงความคิดเห็นไป
อืม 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 ไม่ได้รับการตอบสนองอะไรอืม
ไม่ได้ถึงครูใช่ฝึกให้นักเรียนคิด
ใช่
อาจจะปล่อยคำถามไปก่อนแล้วก็หน่วงเวลาแล้วก็ใช้การกระตุ้นเป็นระยะการ cueing ชี้แนะเขาเป็นระยะ
ใช่ ใช่ ค่ะคำถามนี้ไม่จำเป็นที่ต้องยิ่งกิจกรรมแบบนี้ค่ะในเด็กประถมนี่ไม่จำเป็นที่ต้องตอบทันทีก็ได้เขา
อืม
อืม
สามารถที่จะกลับไปที่บ้านกลับไปคิดกลับไปอะไรไปคุยกับที่บ้านแล้วค่อยเอามาตอบครูในวันต่อไปซึ่งเขาก็จะ
ค่ะ
อืม
ได้
ประเด็นที่กว้างขึ้น
รู้จักประเด็นที่กว้างขึ้นแล้วก็รู้สึกถึงคำว่าชุมชนสัมพันธ์ได้มากขึ้นด้วยซ้ำ
อืม เอ๊ะอย่างเงี้ยค่ะแนวทางที่เราให้เด็กแสดงความคิดเห็นให้เด็กพูดความคิดของตัวเองเนี่ยค่ะคือ สภาพเด็กในประเทศไทยอะค่ะจะยังไม่ค่อยแบบเออหนูคิดว่าอย่างนั้นหนูอยากตอบอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมาปรับกับเด็กที่ไม่ค่อยแสดงความคิดอย่างเงี้ยค่ะมันจะยากหรือว่ามันจะมีแนวทางในการปรับหรืออาจจะเป็นกิจกรรมอะไรได้บ้างไหมคะอาจารย์เพื่อ
อืม อืม อืม
กระตุ้นให้เขากล้าแสดงความคิดเห็นขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องของการใช้ทักษะกิจกรรมกลุ่ม แบบนี้ค่ะคุณครูจะต้องเก่งมากในการมองว่า
อืม
เด็กคนนี้ไม่ค่อยชอบพูด เด็กคนนี้พูดเก่ง ถ้าสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันคนนี้จะด้อยไปเลยแล้วก็ต้องเก่งที่จะจับกลุ่มพอสมควรว่า
อืม
กลุ่มที่พูดน้อยๆถ้าเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะมีโชว์คนหนึ่งก็ต้องมีโชว์ขึ้นมาก็จะได้พูดเยอะขึ้นหรือถ้าเห็นว่าถ้ากลุ่มนี้ไม่ยอมพูดเลย มาจับกลุ่มกับคนที่พูดทำให้กลุ่มนี้พูดเก่งขึ้น
อื
คุณครูต้องฉลาดในการวางหมากเหมือนกันในการจับนักเรียนมาอยู่ด้วยกัน
ม งั้นอย่างนี้ครูต้องแบบรู้จักนักเรียนแบบทุกคนว่า
ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง
มีลักษณะเป็นอย่างไรก่อนที่จะมาจัดกิจกรรมใช่
ใช่
ใช
ใช่ค่ะซึ่ง่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราเป็นครูประจำชั้นเนี่ยเราจะมองออกอยู่แล้ว
ไหมคะ อื
ค่ะ
มค่ะ
หรืออย่างแบบนี้เขาก็ใช้ให้เลือกเด็กที่มีความสามารถพิเศษมาก่อนใช่ไหมคะเด็กที่ค่อนข้างมีความสามารถในการอภิปรายในการแสดงความคิดเห็นมาก่อนมาเป็นโครงการนำร่องก่อนอันนี้ก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กคนอื่นๆ
คนอื่นที่แบบ
อืม
อยากจะ
อยากเป็นแบบนี้บ้าง
อยากเป็นอย่างนี้บ้าง
ใช่แล้วก็ได้ดูเพื่อนเป็นตัวแบบใช่ไหมคะตัวแบบก็สำคัญยิ่งตัวแบบจากเพื่อนที่เก่งอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะอยากจะทำได้แบบนี้อยากจะบันทึกวิดีโอแบบนี้อยากจะอภิปรายกับครูแบบนี้
ใช่ อืม อืมอืม
ก็น่าจะได้อยู่
อืม
อืมค่ะ
กิจกรรมแบบนี้ มันต้องค่อยๆสอดแทรกไปในทุกป
อ
ป
ื
หนึ่งก็ต้องเริ่มแล้วเขาจะอาจจะพูดอย่างคำภาษาน่ารักน่ารักปสองอาจจะพูดมากอีกหน่อยปสาม
ม อืม
จนเขาโตขึ้นเขาจะได้ความคิดวิเคราะห์แล้วก็อาจจะเห็นภาพหนึ่งภาพปุ๊บแต่งได้เป็น
ค่ะ
อืม
บทความก็ได้คือมันต้องฝึกขึ้นมาตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ
เห็นด้วยเลยนะคะเพราะทักษะการที่จะเด็กจะอภิปรายได้อย่างในวิดีโอเนี่ยเชื่อว่าไม่ใช่ว่าพอป.5
ใช่ไหมคะค่ะ อืมอืม
ปุ๊บเด็กอภิปรายได้แบบนั้นแสดงความคิดเห็นได้ดีขนาดนั้น
ได้ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
อย่างที่อาจารย์จ๋าพูดถูกเลยว่าฝึกเด็กไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเราอาจจะประมาทเด็กหรือเปล่าว่าเอ้ยเด็กเล็กไป อาจจะยังทำไม่ได้แต่จริงๆถ้าเราเริ่มฝึกเขาเป็นตัวแบบให้เขาในการแสดงความคิดเห็นในการอภิปรายในการวิเคราะห์เนี่ยเชื่อว่าพอถึงระดับหนึ่งที่ทักษะการคิดของเขาพัฒนาเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะทำได้ดี
อืม อืม ส่วนในระดับเล็กเราอาจจะยังไม่พูดถึงในเรื่องของความขัดแย้งมากนักอาจ
อืม
ค่ะ
จะเป็นในเรื่องของภาพของงานแต่งงานให้รู้จักว่าครอบครัวเขามีใครบ้าง
อืม อืมที่ดูวิดีโอพลอยประทับใจอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์
ยังไงเอ่ย
พลอยประทับใจว่าคือ มันจะมีช็อตหนึ่งอะค่ะที่ครูไม่ได้เป็นคนนำความคิดเด็ก
อืมอืมอืม
แต่เป็นเด็ก ที่เขาแบบ สนใจแล้วเขาก็ถามกันเอง
อืม
ค่ะ
เราจะทำยังไงที่แบบเด็กไทยเราจะเป็นแบบนี้
เด็กของเราจะเป็นอย่างนี้อืม
ใช่ค่ะหนูว่าครูเขาเก่งมากเลยนะคะกับการที่เปิดประเด็นแล้วให้เด็กสนใจแล้วให้แบบออกนอกห้องเรียนแล้วเด็กยังตราตรึงอยู่ว่าแบบ
อืม
ฉันอยากรู้เธอคิดยังไงเหรอเธอคิดยังไงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างนี้ก็เหมือนกับเป็นตัวแบบนะคะอาจารย์จ๋า
อ่า
คือก่อนที่เขาจะให้เด็กถ่ายทำกันเองเนี่ยเขาก็จะมีการถามเด็กใช่ไหมคะถามนำก่อนให้คำถามปลายเปิดซึ่งอันเนี้ยคิดว่าตัวแบบเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
อืม
ที่ทำให้เด็กเรียนรู้จากครูว่าการถามถามอย่างไรแล้วถ้าต้องการคำตอบลักษณะแบบเนี้ย
อืม
ควรจะตั้งคำถามให้
ถาม
แบบไหน
เพื่อนตอบแบบไหนอย่าง
ยังไง
อื
อืมใช่
ไหน
ม
ก็กิจกรรมแบบนี้ก็ที่บอกไปว่าควรจะฝึกตั้งแต่เล็กๆถ้าฝึก
ค่ะ
อืม
มาเรื่อยๆก็น่าจะทำได้ในระดับป .5 ป .6 ค่ะ
อืมค่ะอย่างตอนนี้พลอยฝึกสอนที่โรงเรียนนานาชาติอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ความหลากหลายแบบ
อา
อืม
ทั่วทุกมุมโลกมาอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
โทษทุกมุม
<laughs>
ทุกมุมโลกจริงๆค่ะอาจารย์แล้วหนูต้องสอนสังคม
อาค่ะ อืม
กับเด็กหนูเห็นว่าเขาแสดงความคิดเห็นได้ทุกอย่างเป็นอิสระค่ะแม้กระทั่งแบบ
เป็นอิสระอืม
แย้งกับครูไอคิดว่าไม่ใช่อ่ะ
อืม
ไอคิดว่าผิดอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราก็เลยต้องปรับตัวไปกับเด็กด้วย อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เด็กอย่างเดียวใช่ไหมคะที่จะต้องปรับตัวกับการจัดการเรียนการสอนแบบ ที่ให้เด็กแสดงความคิดเห็น
ใช่
ครูก็ต้อง
เราต้องยอมรับเราต้องเปิดใจ Open mind Open mind
ใช่ไหม คะ นะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องพัฒนาตัวเอง
<laughs> และ ใช่แล้วพยายามตะล่อมให้เป็นในสิ่งคำตอบให้มันเป็นในสิ่งที่ดีอะที่ดีอะค่ะ
ใช่ ค่ะ ในทางบวก
อืม
ในทางบวกอะค่ะ
นะคะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้หนูได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้ ความคิดดีๆแนวทางแล้วก็มาร่วมกันอภิปรายค่ะ
ขอบคุณพลอยเช่นกัน <laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ